เพราะบรรยากาศมันร้อนน่ะนะ เขาก็มีเนี่ย ให้ว่าช่วยระบายอากาศ แต่เอามาแขวนไว้นะ เดี๋ยวน้องแมวอีกแล้ว ชื่อว่า คา คาอะไรนะคาวาโกะชิราคาวาโกะ คาเฟ่ สวนผึ้ง อ๋อ สวัสดีครับ ถ่ายซิว่าเราอยู่ที่ไหน <laughs> น้องหมา <laughs> ดูเธอ นะ เธอยืนอยู่ตรงเนี้ย เธอก็วิ่งหนีไปนิดหนึ่ง เห็นเรายกกล้อง นึกว่าจะทำอะไร เราอยู่ที่ไหนเนาะ ส่วนหนึ่งของสวนผึ้งอะนะ ตรงนี้เขาบอกว่าไปแหละสวนผึ้งออนเซ็นนะโทษนะ ตรงไปข้างบนนู้น สวนผึ้งออนเซ็น เช็คอินที่พักออนเซ็นประมาณนั้น แต่ไม่ได้ไปหรอก ลูกสาวกับแม่เขาพามาที่นี่ <laughs> ชิราคาวาโกะ สวนผึ้ง ชื่ออย่างกับญี่ปุ่นนะวัดมันสวยอ่ะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยอ่ะ อะไรเนาะ โอ้ยอยากทราบจัง อะไรเนาะแค่มุมนี้นะสวย ดู น้องญี่ปุ่นนะ นะ ดู ยังไงเนียนน้อยอ่ะ นี่ถือไม้ไผ่อ่ะ จะเป็นหมีเหรอ ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวแปลกๆ <laughs> นู่น ลูกคุณแม่ไปนู่นแล้ว เอ๊ะก็ติดป้ายอะไรเนี่ย แปลว่าอะไร ห้ามดื่มกาแฟเหรอ <laughs> อ๋อ อ๋อเขาว่าอย่างนี้ นะ สงวนสิทธิ์นะนะ ให้อุดหนุนเขา <laughs> เอาข้างนอกมาชมบรรยากาศอย่างเดียวเขาคงไม่โอ เขาก็อยากได้ เอ้ยมาอุดหนุนหน่อย ประมาณว่ามีทานน้ำอ่ะแล้วต้นอะไรอ่ะ ว้าวๆเลย ดูนะ สวยดี ว้าวบรรยากาศสุดแท้นะครับ พอได้บรรยากาศ ได้ยินเสียงธารน้ำ นะ มีหุ่นกับ น้องอ่าการ์ตูน หนุ่มเด่นน้อยเนี่ยอยู่ทั่วไปเลย ตรงนี้ก็เป็นธารน้ำ แล้วเราก็ชอบอ่ะชอบธรรมชาติอ่ะ ไอ้ตรงนี้ กั้นเอาไว้อ่ะทำไมอ่ะ เพราะมีเลี้ยงเป็ดอยู่ นะ เป็นลูกเดินเดินเดี๋ยวนี้เจอไข่เป็ดด้วย <laughs> <laughs> ต้นอะไรเนาะ มีหนามไหมไม่มีนะแต่ให้ร่มเงาดีมากเลย สุดยอดเลย อืม ทานน้ำมีปลาไหม คำถามว่าน้ำไหลมาจากไหน เพราะด้านบนเป็นออนเซ็นนะนะ หรือว่าตรงนี้ล่ะตรงที่มีท่อเนี่ยล่ะที่วางแนวท่อไว้เยอะๆนี่ล่ะ นะ เออ นะ บรรยากาศดี ดีทีเดียว อืม อยากเดินสำรวจ ดูบริเวณ รอบๆมีอันใดน่าสนใจอีกไหม ทางน้ำไหล ใส เขาก็จัดที่นั่งเอาไว้นะข้างๆอ่ะ นะ นั่งห้อยเท้า ทานกาแฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงปลาเสียงเป็ด <laughs> เดี๋ยวสิโอ้ my god กับกาบ น้องกับกาบโอ้เขาก็ ใส่ หาอาหารทานอยู่แถวนี้ละ นะครับ มีน้ำตกด้วยเหรอ เห็นไหม เขาทำเข้าท่านะ น้ำตกเล็ก อะเล็กเนี่ย ไม่ใหญ่มาก ว้าวว้าว ดอกไม้สวย กับรูปโอ้โหแต่ชื่อเนี้ยเรียกยากเรียกยากเขามีชั้นบนด้วยเนาะ สังเกตดูเนาะ มีด้านบนนี้ด้วย เห็นไหม เอาว้าวเหมือนกันนะก็มีเลย มีแขกนั่งอยู่บ้างแล้ว ว้าวว้าวเลย โอ้พื้นที่เขายาวเนี่ยเขาไปไกลแถวนู้นนะ ไล่ไปถึงหน้าประตูวัดนู่นเลยมั้ง ประมาณนั้นเลย โทษนะครับ วัดอะไรเอ่ย ข้างบนนั้นวัด
ครับผม
ชื่อวัด
เออ ว้าหลองวา
คาวาลา
ว้าหลองวา
ออกเสียงยากหน่อย <laughs> ว่าละ อืมแต่สวยนะ วัดสวยมากวัดสวย วัดนั้นน่ะขับรถขึ้นไปได้ถามน้องดีแล้ว แต่บอกชื่อภาษาคล้ายๆภาษากะเหรี่ยงนะ อ่าข้าพเจ้าก็ออกเสียงยากมาก คารวะอะไรประมาณทั้งอย่างหนึ่งนะ ชื่อคล้ายร้านกาแฟญี่ปุ่นนี่เลยมั้ง ว้าวว้าวนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะ ตามตามรอยลูกสาว ไปข้างหน้าแล้ว ก็จะไปทานกาแฟกับคุณแม่เขา ไอเราก็ชอบบรรยากาศ นะขอเดินสำรวจหน่อยแต่ตอนนี้นะ สิบเอ็ดโมง อากาศร้อน มันร้อน มันร้อนมันร้อน นะ ที่เมือง ราชบุรีกับเมืองกาญเนี่ยนะ เรื่องอุณหภูมิเนี่ยนะ แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย กลางคืนมันจะหนาว แต่กลางวันมันจะร้อนมากเลย เขาชนไก่เนี่ยไปถึงสี่สิบหกองศา ตอนไปฝึกรอดอ ห้ามอยู่ในเต็นท์เลยนะ ถ้าอยู่ในเต็นท์เนี่ย เอ่อเป็นลมแรงไปได้ทีเดียว ขนาดยาหม่องที่เตรียมไปเนี่ยนะ ละลายเป็นน้ำเลย ประมาณนั้นเลยแต่พอกลางคืนน่ะอากาศเริ่มเย็น ก็สว่างเธอฝนตกอีก มันสามฤดูไปเลยอ่ะประมาณนั้นเลย นะเขาชนไก่กาญจนบุรีซึ่งมันไม่ต่างจากสวนผึ้งนี่เท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่ห่างกันมากนะ ดูตัวนี้มันสวยอ่ะ ชื่ออะไรเนาะ สไตล์ญี่ปุ่นซะด้วยน้องแมวแมวน้องแมวมันร้อนน่ะนะ เขาก็มีเนี่ย ให้ว่าช่วยระบายอากาศ แต่เอามาแขวนไว้นะ อืม ก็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 เป็นอีกสไตล์หนึ่ง นะ อ่ะเจอน้องแมวอีกแล้ว ชื่อว่า คา คาอะไรนะคาวาโกะ ชิวชิว ชิชิราคาวาโกะ คาเฟ่ สวนผึ้งอ๋อมันเธอจะฝักมือเรียกอยู่นะ อืม ดูสังเกตนะ บันไดนี่ก็จะเป็นบันได ปูด้วยไม้ไผ่นะ แต่ด้านล่างของไม้ไผ่จะมีอะไรหรือเปล่าไม่ทราบ นะ โครงเหล็กนะ ซ่อนอยู่ แต่เอาไม้ไผ่มา ทำให้ดูเป็นแบบ ธรรมชาติแบบญี่ปุ่นนะนะ ก็ อยู่กับไม้ไผ่ เข้าท่าเข้าท่า ค่อยๆขึ้นมา สำรวจ นั่นมันก็ลมเย็นนะ อ่ะคุณแม่ไปไหนซะแล้ว บรรยากาศข้างในนะ ดอกไม้นี่ก็สวยอ่ะ ชอบอยู่ อืม นี่ลมเย็นมาจากไหน อยู่ข้างล่างมันร้อนนะ ครับวันนี้ลมเย็น ดูดูเธอนอน มีความสุขเพราะตรงนั้นมันเย็น โอ้ ดีเนี่ย มันมี ต้นอะไรเป็นตุ๊กแกป่ะ ไม่เชิงนะ แล้วก็ไต่ขึ้นไป อืม นั่นก็เป็นซุ้มห้องน้ำไปทางนู้นแหละ นี่สวย เห็นไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ บานชื่นหรือเปล่าเนาะตรงนี้ สวยทีเดียว นะท่านผู้ชม ดูหน่อยว่าต้นอะไร ไหนเนาะ นู่น สีเหลืองนั่นน่ะ ต้นอะไร ผักอะไรสักอย่าง นะไม่ใช่ฟักทองอ่ะนะ อะไรเนาะ อืม นี่บานชื่น คงจะใช่นะคงใช่นะ นี่ ม่วงมงคล เลี้ยงยากมาก เธอดื้อ เลี้ยงแล้วเธอจะตายง่ายๆเลย ไม่ได้เลยต้องดูแลเธอปล่อยธรรมชาติแบบนี้เธออยู่ได้ ดูแลเธอมากนะก็ ตาย นี่ <laughs> ยังไงเล่าทานน้ำอ่ะ น่าจะไหลมาจากด้านบนนู่นแหละ นะอุ้ย มันนั้นเลย โอ้มาทางนู้นแล้วก็วัดนู่น วัดชิโค ใช่เปล่าไม่รู้ ไม่ออกเสียงยากฮะ ไงนี่ แนวนี้ก็มีชิงช้าด้วย เห็นไหม เออ ดูสิมีความหลากหลายอยู่ในนี้ ก็เป็นโซน ต่อเนื่องกันอยู่นะ ออนเซ็นเนี่ย สวนผึ้งเขาเนี่ย นะ เขาก็จัดเป็นที่พักด้วยเนาะ โอเคเข้าใจก็ได้บรรยากาศอยู่นะ อากาศไม่ร้อน นะ ชิงช้าก็มีไว้ให้โล่นะ อาจจะมีใครไปโล่หรือไม่ นั่นก็ส่วนหนึ่ง โซนด้านบนนั้นก็จะเป็นออนเซ็นเป็นที่พัก ประมาณนั้น นี่ก็ธารน้ำ นะฮะก็ไหลมาจากด้านบน แต่ต้นน้ำจากข้างบนเนี่ย ก็คงจะเป็นแบบบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำแร่อะไรประมาณว่าออนเซ็นเนี่ย เดาเดา ประมาณนั้น นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ร้านกาแฟ นะ ก็ที่นั่งทานกาแฟ มาด้านในแต่อยู่ด้านหลัง สักนิดไปชั้นบนได้ด้วย นี่ ทางขึ้นชมวิว ทางขึ้นชมวิวลองดู นั่นออนเซ็นด้านบนถ้าบนสวนสวยเหมือนกัน นะ มีพวงคาม อยู่สวยเนี่ย พวงคาม ได้ยินเสียงน้ำนะครับ ก็อยู่ตรงเนี้ย นี่ตรงเนี้ย ประมาณนั้นเลยไหลจากด้านบนลงมานะฮะ นั่นก็ชื่อวัดอะแต่ออกเสียงยาก เป็นวัดที่สวยวัดหนึ่ง แต่แดดร้อน นี่ขนาดใช้ หลังคาหญ้าคานะ แต่ไอร้อนอ่ะหึมหึมมาเลย โอเค เพราะว่า ก็เป็นที่นั่ง ชมวิวทานกาแฟ นะ อาจจะล็อกก็ได้นะ เปิดได้เหรอ อืม ลูกสาวแอบอยู่นี่เหรอ ว่าหายไปไหน ก็คงอ่ะลูกสาวเขาชอบบรรยากาศแบบนี้ ต้องปล่อยเขา ชอบเขาชอบ เขาชอบเขาชอบ แล้วก็ สไตล์เรา เนาะ คุณแม่ก็สไตล์คุณแม่ แล้วก็สไตล์เราเนี่ยนะ บรรยากาศดี ลูกสาวขึ้นมาทางไหน ทางเดียวกับเรา หรือ ไม่ เดินขึ้นมา ได้อะ มันจะได้กาแฟเหรอ ก็บรรยากาศดี คุณแม่คุณลูกก็สั่งกาแฟไว้แล้ว
อืมเขาเอาอะไรต่อกับกูกินแล้ว
คุณแม่ได้ไวไฟแล้วคุณแม่เล่นเพลินเลย นะ ดูสิ เบอร์ไปไหม อ่าศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสี่ห้าสี่ห้า ออนเซ็นคาเฟ่ สวนผึ้งนะครับ อันนี้ น่าสนใจ นะ คล้ายเป็นหลอดแก้วหัวใจ เดาว่าอาจจะเป็นพวกไวน์หรือเป็นเบียร์ เพราะมีแก้วอยู่ด้านข้างด้วย เห็นนั่นเลย ก็ของโบราณนะนะ ประมาณนั้นนะครับ ชิรากาวะโกะ คอฟฟี่ สวนผึ้ง ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กิ้งกริ๊ง ช่องสันต์สนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ชื่อวัด วัดป่าธารน้ำร้อนบ่อคึง นี่บอกว่าทางไปอะไร
ก็ไม่รู้ข้างข้างหน้ามัน
พอสอเหรอ
อืมมันคืออะไรวะ
น่าจะเป็นตัวย่อของป่าไม้นะ ใช่เปล่า ไม่รู้